สวัสดีปีใหม่ ทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเราผ่าน ปีเก่ามา แบบสดๆร้อนๆ เนื่องในวาระวิถีปีใหม่นี้อาตมาภาพ ก็ให้ข้อคิดให้พวกเราสักเล็กน้อย ก่อนที่จะทำสมาธิทำกรรมฐานกัน ต่อไปอีกหน่อย ปีนี้ปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็เข้าพุทธศักราช 2566 หลายคนก็ดีใจว่าฉันมีอายุมากขึ้น หลายคนก็บอกเอ๊ะชักจะ เริ่มจะถอดถอยใจแล้วฉันเริ่มจะ ไม่ไหวสุขภาพการอนามัย อายุมากขึ้นก็บั่นทอน พระพุทธองค์บอกว่าอายุของเราที่มันได้มาก็คือ ชีวิตเรานั่นแหละ การสูญเสียชีวิตเราไปนั่นเอง ยิ่งมากขึ้นการสูญเสียชีวิตก็มากขึ้นทุกวัน ทุกวัน เหมือนเราจุดเทียนหรือจุดบุหรี่ มันยิ่งสั้นลงสั้นลงนั่นคืออายุหลายคนก็อาจจะดีใจที่อายุมากขึ้นแต่จริงๆแล้วคือการสูญเสียชีวิตนั่นเอง ฉะนั้นให้พวกเราได้ตระหนัก ในแต่ละปีที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรที่เป็นสาระแก่นสาร จากชีวิตอันสั้นของเราอยู่กันไม่เกิน100 ปีก็ลาละจากโลกนี้กันไปแล้ว พระพุทธองค์จะอย่าได้ประมาท ให้ตระหนักว่าอดีตที่ มันไม่ดีทั้งหลายไม่ควรจดจำ แล้วก็อดีตเป็นสิ่งที่ห่างไกล มากๆเส้นทางที่ไกลที่สุดคืออดีต อนาคตนั้นเราก็อย่าเพิ่งไป ตระหนักถึงมันให้เราอยู่ปัจจุบันก็คือเหมือนที่กล่าวไว้แล้วให้อยู่ปัจจุบันขณะ ปีที่ผ่านมานั้น ถือว่า เป็นภาวะที่พวกเราเจอภาวะที่หนักหนาสาหัสจากกัน ในฐานะที่เราเป็น คฤหัสถ์มันจะเป็นต้องเขาเรียกว่า หากินหาอยู่ ให้พอได้กินมาอยู่ <coughs> กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้นถือว่า ยาก ฉะนั้นให้เห็นคุณค่าของเงิน จะจับจ่ายใช้สอยแต่ละบาทแต่ละสตางค์ให้ระลึกมีสติ สมควรจ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายหรือไม่ สมควรใช้ในสิ่งที่ควรใช้หรือไม่ อะไรที่เป็นสาระไม่เป็นสาระให้เราตระหนัก อย่าบูชาเงินตราเหมือนพระเจ้า อย่าเห็นคุณค่าของเงินตราสูงเกินกว่าความเป็นจริง ของชีวิต ชีวิตเรานั้นปรารถนาที่สุดก็คือความสุข ฝากไว้ความสุข เราจะมีความสุขได้อย่างไร ความสุขที่แท้จริงท่านตรัสไว้ ความสุขเกิดจากความสำเร็จ ที่เรามี การงานที่ดี ที่มั่นคงไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่เบียดเบียนตนเอง ถ้าเราได้ทำงานอย่างนี้ถือว่ามีความสุข ส่วนที่สองความสุขที่ได้จากการ ได้เงิน มีอิสระทางการเงินที่พอจะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่อัตคัดฝืดเคืองมากนัก ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าไม่ต้องเก็บจำเป็นต้องมีสะสมมหาศาล แต่ขอให้มีได้มา แบบ ใช้สอยโดยไม่อัตคัดฝืดเคืองมากนัก นั่นถือว่าเป็นความสุขความสำเร็จในชีวิต ส่วนถัดมาก็คือความสุขที่เกิดจาก ร่างกายก็คือสุขภาพของเรา บางทีเราทำงานหาเงินจนลืมตัว ลืมดูแลสุขภาพพลานามัยร่างกายพอเหลียวหลังอีกทีก็ แก่ชราแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน ลืมตระหนักว่าการกินอาหาร อย่าง ที่ถูกลักษณะนั้นเราได้พิจารณาไหม เรามีโอกาสได้ออกกำลังกาย เรามีโอกาสได้พัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้นหรือไม่ สำคัญต่อให้เรารวยขนาดไหนมากขนาดไหนถ้าวันนั้นเราต้องนอน ในที่ที่เราไม่อยากจะนอนหรือนั่งในที่ที่เราไม่อยากจะนั่ง ประโยชน์อะไรกับการทำงานแล้วหาเงินมากมายมหาศาลฉะนั้นความสุขของคนเราก็คืออโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเราจำเป็นต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วย ประเด็นถัดมาก็คือ ความสุขที่เกิดจากครอบครัว หลายหลายคนบางทีทำมาหากิน หาเงินหาทองจนลืมครอบครัวลืมพ่อแม่ลืมปู่ย่าตายายลืมลูกลืมเต้าหากินลูกไปทางพ่อไปทาง สุดท้าย บ้านแตกสลายขาด เด็กก็ขาดความอบอุ่นเสียคนก็เยอะ ต่อให้เราสุขภาพดีขนาดไหนก็ตามหาเงินดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าครอบครัวแตกแยกแล้วถือว่าไม่สมบูรณ์ ความสุขก็จะไม่เกิด ในส่วนสุดท้ายก็คือความสุข ในด้านสังคม เราอยู่ในปัจจุบันอยู่สักแต่ว่าอยู่หรือ ถ้าขาดสังคมแวดล้อม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อยู่ตัวคนเดียวฉันไม่สนใจใครเลย ฉันอยู่ของฉันแบบนี้ นั่นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มนุษย์มันเป็นสัตว์สังคม การอยู่ในสังคม ต้องอยู่ อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันรวยขนาดไหนแต่ถ้าไม่เอาเขา เขาก็ไม่เอาเราบั้นปลายชีวิต เราก็จะเป็นคนที่เหงาขาดเพื่อนขาดฝูงในบั้นปลายชีวิตฉะนั้นใน5ข้อนี้ ให้พวกเราได้ตระหนักว่าเราขาดบกพร่องข้อใด ก็พยายามเติมให้มันเต็ม แล้วระมัดระวังในการดำเนินชีวิตใช้สติ ระมัดระวังตลอดเวลาในทุกอย่างก้าวในทุกการใช้ เงินใช้ทองในการดำเนินชีวิตสุดท้ายอาตมาภาพในฐานะเป็นตัวแทนของที่นี่ ในช่วงวาระดิถีนี้ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ในทุกภพทุกชาติจนมาถึงวันนี้จนมาถึงขณะนี้จงมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัย รวมทั้งบุญกุศลที่อาตมาบำเพ็ญมา จงมารวมเป็นตบะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วมีความสุข พ้นภัยพิบัติพิษเศรษฐกิจ ตลอดปีใหม่และตลอดไปด้วยเทอญ